มาพูดถึงเรื่องของ ดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทนะครับล่าสุดก็มีความคืบหน้านะครับ1สิงหาคมนี้ลงทะเบียนดิจิตอลวอลเล็ตครับเพื่อนๆครับอาจจะไม่ต้องรอเกอร์ จากไทย PBS News นะฮะเพื่อนๆครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook นะฮะ หลังจากที่เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่าน ดิจิตอลวอลเล็ตครั้งที่ 4/2567 นะ โดยที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยระบุว่าการประชุมวันนี้ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดลงทะเบียนครับและการดำเนินการในภาพรวมที่จะรองรับ การใช้งานของประชาชนและก็ร้านค้า โดยมีการมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไปดำเนินการรวมไปถึงการลงรายละเอียดเงื่อนไขของการรับสิทธิ์ แล้วก็มาตรการป้องกันการทุจริต การเรียกเงินคืนให้ชัดเจนขึ้นด้วย สำหรับโครงการ Digital Wallet คือโครงการใหญ่นะครับของภาครัฐที่จะเติมเงินกระเป๋าพี่น้องประชาชนผู้ประกอบการและก็ระบบเศรษฐกิจในภาพรวม เพื่อความละเอียดรอบคอบทั้งทางกฎหมายและก็ทางเทคนิคโดยเฉพาะเรื่องของความปลอดภัยของ ผู้ใช้งานทำให้ใช้เวลาดำเนินการมากหน่อยแต่ว่าพี่น้อง ไม่ต้องคอยเก้อแน่นอนครับ นี่เป็นข้อความของนายเศรษฐานะครับ ทีนี้วิปรัฐบาลก็เตรียมที่จะนัดถกวงเงินดิจิตอลนะครับด้านนาย วิสุทธ์ ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลวิปรัฐบาลนะครับบอกว่า ในสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีการพิจารณาร่างพรบรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณ 2567 นะครับ วงเงิน 1.22 แสนล้านบาทเพื่อนำมาใช้ในโครงการเติมเงินดิจิทัล 10,000 บาทที่ประชาชนรออยู่ เนื่องจากว่าสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันไม่ดี ประชาชนไม่มีเงิน จึงต้องการเงินดิจิทัล 10,000 บาทไปเยียวยาครอบครัว หากครอบครัวใดที่มีสมาชิก 5-7 คน ก็จะมี 50,000 ถึง 70,000 บาท ก็จะทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนได้ดีขึ้น จากนั้นในวันศุกร์ที่ 19 กรกฎาคมนี้ คณะกรรมาธิการวิสามัญที่จะตั้งขึ้นมาเพื่อพิจารณางบนี้จะประชุมนัดแรก โดยใช้เวลาพิจารณา 5 วัน และก็ส่งกลับมาพิจารณาวาระ 2-3 ได้ในช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้ ซึ่ง เป็นเรื่องที่ รัฐบาลเนี่ยต้องพิจารณาเร่งรัดให้แล้วเสร็จ ตั้งใจที่จะทำให้เสร็จอย่างรวดเร็วเต็มที่ โดยที่ไม่มีช่องโหว่ให้ใครกล่าวหาอะไรได้ นายวิสุทธ์เนี่ยยังบอกว่างบที่เข้ามาเป็นงบทำดิจิตอลวอลเล็ตโดยเฉพาะ ทำให้ฝ่ายค้านจะไปยื่นศาลปกครอง กังวลหรือไม่ว่าเป็นหน้าที่ของฝ่ายค้าน โดยมั่นใจว่าสิ่งที่ทำ จะถึงมือพี่น้องประชาชนจริงๆ ส่วนกระบวนการ ของฝ่ายค้านก็ให้เป็นหน้าที่ของฝ่ายค้านทำไป เพื่อทำการตรวจสอบทุกวิถีทางเขาก็ไม่อยากให้เราเอาเงินออกไปไวๆเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเป็นฝ่ายค้านก็จะทำแบบนี้เพื่อไม่ให้ทำโครงการสำเร็จแต่มั่นใจว่ารัฐบาลมีเสียงเกินมาเยอะแยะ ไม่ได้กังวลอะไร เขาว่าอย่างนั้นนะฮะเพื่อนๆฮะ และเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไร แต่หากว่าไปดู อีกมิติหนึ่งนะ อีกมิติหนึ่งเพราะว่าในวันนี้เองเนี่ยก็มีข่าวที่เกี่ยวข้องกับเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทออกมาเหมือนกัน นะฮะ มาดูภาค ธนาคารบ้างดีกว่านะครับ ภาคธนาคารว่ายังไง นะ ซึ่ง เห็นข่าวเหมือนกัน ในกรณีที่มีรายงานว่า ผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ย นะ ทำหนังสือถึงนายกในฐานะประธานบอร์ดแทนเตือนรัฐบาลว่าดันโครงการให้รอบคอบนะ คือแบบนี้ครับเพื่อนๆครับ การประชุมคณะกรรมการนโยบายเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตหรือว่าบอร์ดเงินดิจิทัลวอลเล็ตชุดใหญ่ ที่ว่ามีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นประธานนะฮะ หารือถึงรายละเอียดการขับเคลื่อนนโยบายเงินดิจิทัล 10,000 บาท คือหลายคนเนี่ยมีการจับตาไปที่ทางด้านผู้ว่าแบงค์ชาติก็คือนายเศรษฐพุทธนี่นะฮะ ซึ่งเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย จะเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้หรือไม่หลังจากที่ได้แสดงความเห็นถึงการขับเคลื่อนโครงการของรัฐบาลในหลายประเด็น จนท้ายที่สุดนะครับมีรายงานว่านายเศรษฐพุทธเนี่ยไม่ได้เดินทางเข้าร่วมประชุมด้วยตัวเองในการประชุมครั้งนี้ แล้วก็ได้มอบหมายให้นาย รณดล ซึ่งเป็นรองผู้ว่าการ ด้านเสถียรภาพสถาบันการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเข้าร่วมประชุมแทนนะ และแหล่งข่าวจาก ทำเนียบรัฐบาลนะครับเปิดเผยกับ สื่อหนึ่งว่า แม้ว่านายเศรษฐพุทธจะไม่ได้เดินทางเข้าร่วมประชุมแต่ก็ได้ทำหนังสือนะฮะ ถึงนายกในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต ซึ่ง มีนายรณดลเนี่ยเป็นผู้แจ้งต่อที่ประชุมก็มีเนื้อหาว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยแสดงความเป็นห่วงการดำเนินโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต ในหลายประเด็น หากว่าจะมีการแยกเป็นเรื่องสำคัญมีอะไรบ้าง นะ 1. กรณีของแหล่งเงินในการดำเนินโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ธนาคารแห่งประเทศไทยยังแสดงความเป็นห่วงถึงการใช้งบประมาณในโครงการที่สูง แม้ว่ารัฐบาลจะได้ปรับลดกรอบวงเงินลงมาจากเดิมเนี่ยคือว่า 500,000 ล้านบาท เหลือ 450,000 ล้านบาทนะครับ ต้องคำนึงถึงวินัยการเงินการคลังของประเทศเป็นลำดับต้นๆ 2. กรณีการจัดทำระบบและแอปพลิเคชัน เพื่อใช้ในโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ทั้งการลงทะเบียนการเชื่อมต่อระบบกับสถาบันการเงินการโอนเงินและก็การชำระเงินในโครงการ ควรตรวจสอบระบบให้รอบคอบก่อนนำไปใช้งานจริง และก่อนใช้ต้องแจ้งให้ธนาคารแห่งประเทศไทยรับทราบก่อน 15 วันด้วย นะฮะ ทีนี้เนี่ย ที่ประชุมก็มีการหารือถึงการจัดเตรียมแหล่งวงเงินของโครงการอย่างเคร่งเครียดเลยนะครับ แม้ว่าจะได้ข้อสรุปแล้วว่าจะใช้แหล่งเงินจากงบประมาณนั่นคือ 1. การบริหารการคลังและการบริหารจัดการเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 นะ วงเงินเนี่ยคือ 165,000 ล้านบาทก็ประกอบด้วยแหล่งเงินจากงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม ปีงบประมาณ 2567 วงเงินนะครับ 122,000 ล้านบาทและที่เหลืออีก 43,000 ล้านบาทเป็นการบริหารการคลัง และบริหารจัดการเงินงบประมาณตามกฎหมายว่าด้วยวิธีการงบประมาณ 2. การบริหารการคลังและการบริหารจัดการเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2568 วงเงินนะครับ 285,000 ล้านบาทประกอบด้วยงบประมาณรายจ่ายปีงบประมาณ 2568 ที่ตั้งไว้แล้ว 152,700 ล้านบาท และการบริหารการคลังและบริหารจัดการเงินงบประมาณตามกฎหมายว่าด้วยวิธีการ งบประมาณวงเงิน 132,000 ล้านบาท นะนี้ที่ประชุมเนี่ยก็คุยกันถึงแหล่งเงินยังไม่ตกผลึกนะครับเพราะว่ายังกังวลว่าจะหาเงินได้ไม่ครบโดยเฉพาะการบริหารจัดการงบประมาณปี 2568 ซึ่ง จะต้องหาเงินงบประมาณ 132,300 ล้านบาท โดยจะปรับลดโครงการบางส่วนภายใต้งบประมาณปี 2568 ก็จะตัด ในชั้นของคณะกรรมาธิการวิสามัญร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปี 2568 เบื้องต้นอาจได้เงินเพียงบางส่วนเท่านั้น และสุดท้ายอาจต้องใช้แหล่งเงินบางส่วนจากงบกลางด้วย ทั้งนี้หากว่ารัฐบาลหาแหล่งเงินภายใต้งบประมาณปี 2568 ได้ไม่เพียงพอ และก็เลือกช่องทางการใช้งบกลางปี 2568 ก็ มีข้อกังวลว่าอาจจะทำให้รัฐบาลมีเงินไปใช้ ในเรื่องที่มีความจำเป็นเร่งด่วนเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างจำกัด และอาจทำให้เกิดความเสี่ยงได้ในอนาคตหากว่าเกิดเหตุการณ์ที่นอกเหนือความคาดหมาย นอกจากนี้นะครับ ในการประชุมก็ยังมีข้อกังวลเกี่ยวกับการจัดทำรายการสินค้า ที่จะเข้าร่วมโครงการ นะฮะ โดยเฉพาะสินค้าในกลุ่ม Negative List ที่จะต้องกำหนดรายละเอียดของสินค้าให้ชัดว่าสินค้าใด ที่ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อประชาชนที่ เข้ามาร่วมโครงการด้วย นะฮะ ก็ที่แน่ๆนะครับอย่างที่เคยรายงานข่าวให้เพื่อนๆได้ ติดตามกันไว้ก่อนหน้านี้นะครับกรณี เรื่องของเงินดิจิตอลวอลเล็ตนั้นนะฮะหลายคนก็มีคำถามมาเหมือนกันว่าตกลงแล้วจะได้ใช้ หรือไม่ อย่างไร นะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าไปดูภาพของประชาชนบ้างนะครับ บรรดาพ่อค้าแม่ค้านะฮะ เมื่อสักครู่นี้คือว่ารายงานข่าวจากฐานเศรษฐกิจนะฮะและก็ของไทย PBS นะ ในมุมของพ่อค้าแม่ค้านี่นะครับ ก็มี สื่อออนไลน์นะครับเข้าไปสำรวจความคิดเห็นของพ่อค้าแม่ค้าเหมือนกัน อย่างของไทยรัฐเนี่ย ก็บอกว่าพ่อค้าแม่ค้านั้นเขาก็ ยังมีความหวังนะ หรือว่าชาวบ้านเนี่ยยังมีความหวัง เงินดิจิตอล 10,000 บาทเพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย ว่าอย่างนั้น และเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไร นะ เห็นด้วยกับโครงการนี้หรือไม่เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับในรายการสถานีประชาชนทางไทย PBS กฎหมายเลข3เนี่ย เราก็เชิญตัวแทนเขาได้เป็นแม่ค้าเนาะ เชิญ ตัวแทนของก้าวไกลจริงๆแล้วเราก็เชิญฝ่ายรัฐบาลนะครับให้มานั่งพูดคุยกัน นะครับแล้วก็เชิญอัยการ มานั่งคุยกันเรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ตนี่แหละ นะครับ ที่แน่คือว่าเป็นความคืบหน้าเรื่องนี้ฮะหากว่าเพื่อนๆอยากจะเข้ามาแลกเปลี่ยนก็เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับรายการสถานีประชาชนทางไทย PBS กฎหมายเลข3นะครับเวลา 14:05 น.จนถึงเวลา 15 น.แล้วพบกันนะครับ